วันนี้ผมป๋าแมนนะครับจะพาทุกท่านมารีวิวรถยนต์ที่ถือว่าขายดีที่สุดของ BMW นะครับนั่นคือ BMW Series 3 รหัสตัวถังล่าสุดนะครับนั่นคือ G20 และคันนี้ก็คือรุ่น 320D ครับ
มาดูประวัติของซีรีส์3กันนิดหนึ่งครับ ซีรีส์3เป็นรถแบบ Compact Executive Car ที่เกิดจากการต่อยอดของรุ่น 02 Series ในปี 1966 ถึง 1977 จากนั้นในปี 1975 รถยนต์ BMW Series 3 ก็ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในโลก ด้วยรหัสตัวถัง E21 ซึ่งเริ่มจากรุ่น 2 ประตูซีดาน เครื่องยนต์เป็น 4 สูบ ตามมาด้วย 6 สูบหัวฉีดในปลายปี 1975 และรุ่นเปิดประทุนในปี 1978 ต่อมาในปี 1982 ถึง 1994 Generation ที่ 2 ก็ได้ตามออกมานะครับ ด้วยรหัสตัวถัง E30 เริ่มจากรุ่น 2 ประตูก่อนฮะในปี 1982 และก็ตามมาด้วยรุ่น 4 ประตูซีดาน และก็ตามมาด้วยรุ่นเปิดประทุน Convertible และรุ่น 5 ประตู Touring ในที่สุด นับเป็นครั้งแรกนะครับที่มีการใช้เครื่องยนต์ดีเซล และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ นอกจากนี้ยังมีการเปิดตัวรถสปอร์ตรุ่นพิเศษนะครับ นั่นคือ BMW C1 หรือ Z1 Roadster รวมทั้งมีการเปิดตัวรุ่น M3 เป็นครั้งแรกนะครับ โดยใช้เครื่องยนต์ 4 สูบ 235 แรงม้านั่นเอง ต่อมาในปี 1990 ถึงปี 2000 นะครับ มีการเปิดตัว Generation ที่ 3 ด้วยรหัสตัวถัง E36 ซึ่งใน Generation นี้นะครับมีแบบตัวถังให้เลือกอีกมากมาย และเป็นครั้งแรกนะที่มีการออกรุ่น 3 ประตู Compact ที่มีขนาดเล็กและมีราคาประหยัดอีกด้วยนะครับ มีการเปิดตัวรุ่น M3 เครื่องยนต์ 6 สูบ ตามมาด้วย Z3 Roadster นะครับ รถยนต์เปิดประทุนขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันครับ ต่อมาในปี 1997 ถึง 2006 Generation ที่ 4 ก็ตามออกมาด้วยรหัสตัวถัง E46 Generation นี้ได้เริ่มใส่ระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปมากขึ้น เช่นระบบเบรกไฟฟ้า ระบบเซ็นเซอร์ใบปัดน้ำฝน หรือแม้กระทั่งไฟท้าย LED สำหรับรุ่น M3 นะครับใช้เครื่อง 6 สูบเรียง และมีรุ่นเกียร์ 6 สปีด SMG2 Sequential Manual Gearbox ให้เลือกอีกด้วย ต่อมาในปี 2004 ถึง 2013 นะครับก็มาถึง Generation ที่ 5 นะครับรหัสตัวถัง E90 E91 E92 และ E93 ครับ นับเป็นครั้งแรกนะครับในปี 2006 ที่มีการเริ่มใช้เครื่องยนต์ Turbocharged และสำหรับรุ่น M3 นะครับมีการนำเอาเครื่อง V8 ขนาดใหญ่นะครับมาลงบนตัวถังซีดานคูเป้และรุ่นเปิดประทุนเป็นครั้งแรกเลยครับ ต่อมาในปี 2011 ถึง 2019 นะครับ Generation ที่ 6 ก็ตามออกมานะครับด้วยรหัสตัวถัง F30 F31 และ F34 ครับ นับเป็นครั้งแรกที่มีการแยกรุ่นคูเป้และรุ่นเปิดประทุน Convertible ออกไปเป็นซีรีส์ 4 ครับ มีการออกรุ่นใหม่รุ่น GT หรือ Gran Turismo เป็นครั้งแรกนะฮะ และตามมาด้วยรุ่น Plug-in Hybrid ในปี 2016 ด้วยครับ และในที่สุดนะครับในปี 2018 นะครับ มีการเปิดตัวครั้งแรกที่ Paris Motor Show นั่นคือ Generation ที่ 7 มีรหัสตัวถังเป็น G20 G21 และ G28 ครับ
มาดูรูปทรงภายนอกของรถคันนี้ก่อนครับ นี่คือ BMW รหัสตัวถัง G20 นะครับ ซึ่งจะมีมิติที่ใหญ่กว่ารุ่นเดิมจาก F30 กระจังหน้ารูปไตคู่ครับ ที่ยังคงเอกลักษณ์แต่มีความใหญ่ขึ้นนะฮะ แล้วก็มีความเตี้ยลงนะครับ ด้านหน้านี่คือกระจังที่สามารถปิดเปิดได้อัตโนมัตินะครับ ตามอุณหภูมิที่จะเกิดขึ้นนะครับ รถก็จะปิดเปิดระบายความร้อนได้อย่างเต็มที่นะครับ มาถึงด้านล่างครับ เป็นช่องลมที่จะระบายความร้อนของหม้อน้ำนะครับ ส่วนด้านนี้ช่องด้านนี้เป็นช่องตันนะตรงนี้นะครับ และถัดมานะครับเป็นรูปตัว Y นะครับ นี่คือ Air Curtain นั่นเองครับ มีช่องนะครับ ลมจะไหลเข้าไปด้านนี้นะครับ และก็จะออกมาด้านนี้ครับ เพื่อการจัดเรียงอากาศนะครับ ที่จะทำให้ไหลผ่านล้อไปได้อย่างราบรื่นนั่นเองครับ ไฟหน้าเป็นระบบ LED แต่ยังไม่เป็น Adaptive LED นะครับ ยังปรับตามการเลี้ยวไม่ได้นะครับ ซึ่งก็จะมี Daytime Running Light นะครับอยู่ด้านล่างนะครับสำหรับล้อและยางนะครับ เท่ากันทั้ง 4 ล้อนะครับ จะเป็นยางของ Pirelli Cinturato P7 ครับ ขนาด 225 45 R18 ยางรถรุ่นนี้นะครับ ก็ยังคงใช้ระบบ Run Flat อยู่นั่นเองครับ เส้นสายของตัวรถนะครับ ถูกดีไซน์ได้อย่างงดงามนะครับ ดูสปอร์ตมากๆ เส้นตรงนี้ก็ยังคงเอกลักษณ์ของ BMW อยู่นั่นเองครับ ฝาถังน้ำมันครับ เปิดขึ้นมามีความกว้างนะครับ เขียนชัดเจนนะฮะว่าดีเซลครับ แถมมี QR code ด้วยนะครับ ไฟท้ายจะเป็นแบบ 3 มิตินะครับ ซึ่งจะมีส่วนเว้าส่วนโค้งทรงสปอร์ตนะครับ รูปตัว L นะครับ ซึ่งด้านในก็จะเป็นขาวขุ่นนะครับ เป็นสไตล์ของ BMW นะครับ ซึ่งจะเป็นระบบ LED ทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นทับทิมนะฮะสีแดงนะครับ พร้อมกับดีไซน์รูปตัว Y เช่นเดียวกับด้านหน้านะครับ ท่อไอเสียเป็นกลมนะครับ 2 ท่อนะฮะ ซึ่งมีขนาดที่กำลังพอเหมาะดีครับ เสาก็จะเป็นแบบครีบฉลามนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นไฟเบรกรุ่นที่3นะครับ เป็น LED ครับ มาดูท้ายรถกันเลยนะครับ ท้ายรถก็จะเป็นแบบปกตินะฮะ เป็นแมนนวลนะครับ มีความลึกเข้าไปทีเดียวนะครับ ส่วนด้านล่างนะฮะ ก็จะเปิดไม่ได้นะครับ คือรถคันนี้เป็นยางแบบ run flat นะฮะ ก็จะไม่มียางอะไหล่อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะฮะ ข้างล่างมีอะไรนะครับ นี่นะ เป็นเครื่องมือลากนะครับ ฝาท้ายจะปิดแบบแมนนวลนะครับ ไม่มีไฟฟ้าครับรุ่นนี้ มาดูด้านในบ้างครับ เบาะหนังแท้นะครับ เรียกว่า Vernasca นะครับ สี Mocha Decor ก็สีออกกาแฟกาแฟนะครับ trimming ด้วย Mesh Effect ก็คือเป็นสีเงินเงินเป็นเส้นเล็กๆ ตัวนี้นะฮะ ก็เวลาแสงลงมาเนี่ย มันจะสะท้อนเข้าตาเหมือนกันนะครับ ภายในถูกตกแต่งได้อย่างดูล้ำยุคทันสมัยดูสปอร์ต มาดูหน้าปัดกันนิดนึงนะครับ ถ้าดูหน้าปัดดีๆนะฮะไม่ใช่หน้าปัดดิจิตอลทั้งหมดนะครับจริงๆก็คือเข็มครับ แต่ถ้าเราจับเนี่ย มันจะเรียบไปหมดเลยนะครับแล้วก็มีขอบกลมๆเนี่ยนูนขึ้นมาเฉยๆนะฮะแต่จริงๆข้างในเนี่ยเห็นเข็มฮะอันนี้คือเข็มจริงๆนะครับอยู่ด้านในนะครับ แต่เราถ้าเรามองดีๆจะดูว่าเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับนี่นะครับนี่คือเข็มจริงหมดนะฮะ ส่วนจอดิจิตอลจริงๆเนี่ยก็คือแค่นี้ครับ ขอบแค่นี้ครับ นี่คือจอดิจิตอลจริงๆนะครับ
โหมดการขับนะครับ มีเลือก 3 โหมดหลักๆนะครับ คือ Comfort ครับ เป็นค่า Default โหมด Sport ฮะแต่ถ้ากดแช่นะครับ จะเป็นโหมด Sport Individual ครับ และอีกอันคือโหมด Eco Pro ฮะ กดแช่เช่นเดียวกันนะครับ จะเป็น Eco Pro Individual ครับ
แผงประตูนะครับถูกบุด้วยหนังแท้นะครับเปิดประตูนะมี unlock ล็อกนะครับแล้วก็เซตเบาะได้2ตำแหน่งนะครับอันนี้เป็นที่ล็อกเด็กนะครับและ power window ตรงนี้เป็นที่พับกระจกครับนี่นะฮะ สามารถพับกระจกได้ครับ ส่วนด้านล่างนะเป็นที่ใส่ขวดน้ำหรือแก้วน้ำนะครับมีที่วางของที่เปิดท้ายรถครับตรงนี้ครับพร้อมกับลำโพงนะครับเป็นเว้าตรงนี้เลยนะครับแน่นอนนะ ambient light ครับ สีฟ้าสวยงามครับในยามค่ำคืนและนี่คือกุญแจรีโมทของรถคันนี้นะครับมาตรฐานนะฮะ unlock ล็อกรถเปิดท้ายแล้วก็ตั้งฟังก์ชันได้1อย่างนะครับแต่ถ้าอยู่ดีแบตรีโมทเริ่มหมดนะฮะ รถจะไม่ติดนะฮะ หน้าจอก็ขึ้นมาบอกให้เรานำเอากุญแจนี่ครับ เอามาที่คอพวงมาลัยครับเพื่อมาทาบตรงนี้ฮะ นี่นะฮะ เขียนไว้ครับ เอามาทาบตรงนี้ไว้ครับ แล้วก็หยุดเบรกนะและสตาร์ทครับเดี๋ยวฟังเสียงดูดีๆครับ เสียง ก็จะ นิดหนึ่งนะจะมีเสียงแกะๆๆนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าวิ่งปกตินี่ก็แทบจะไม่ค่อยได้ยินอะไรครับ งั้นเดี๋ยวเราลองเปิดหน้าต่างนะฟังเสียงภายนอกดูนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงครับ ก็จะได้ยินนะครับแกะๆๆๆดังขึ้นครับ เสียงจากภายนอก แต่เมื่อปิดก็จะเงียบครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับซึ่งจะแตกต่างจากรุ่น 330i นะครับ รถรุ่นนี้ก็จะดูเป็นพวงมาลัยแบบผู้ใหญ่หน่อยนะครับการจับก็กระชับมือนะฮะมีเว้าตรงนี้นะครับแต่ก็จะอวบอ้วนน้อยกว่ารุ่น 330i ซึ่งเน้นเป็นแบบสปอร์ตนะครับสำหรับด้านขวานะครับก็จะเป็นการควบคุมเครื่องเสียงนะครับนี่ฮะจะเป็นที่ volume นะฮะ และตรงนี้ก็จะเป็นการเลื่อน สถานีครับปุ่มนี้เป็นการสั่งงานด้วยเสียงครับ
FM นะครับ AM Safe Station คือช่องที่เลือกไว้แล้วนะครับ โทรศัพท์ครับที่ Connect ด้วย Bluetooth ครับสำหรับด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นปุ่มควบคุม Cruise Control ครับ ซึ่งยังไม่เป็น Adaptive Cruise Control นะครับรุ่นนี้นะฮะ Speed Limiter เราสามารถตั้ง Speed Limit ของเราไว้ได้นะครับ โดยการปรับดันตัวนี้นะครับ นะฮะมันก็จะขึ้นเป็นจุดนะฮะเราก็ปรับไปที่ 90 นะฮะ เป็นการควบคุมไฟปันฝนนะครับ เป็นการควบคุมไฟเลี้ยวนะฮะ และการดิฟไฟสูงครับคำว่า BC ฮะ ก็จะควบคุมหน้าจอตรงบริเวณนี้ครับ กิโลนะครับที่วิ่งไปนะครับ แล้วก็ trip meter นะครับ เมื่อเรากดนะฮะ มันก็จะเปลี่ยนนะครับอัตราการกินน้ำมันเนี่ยนะฮะ อัตรากินน้ำมันก็จะประมาณ 14.5 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ หรือจะปิดไปเลยครับ ครับคอพวงมาลัยก็ปรับแบบแมนนวลครับ ดึงเข้าออกครับ นะฮะ และขึ้นและลงได้ครับ ด้านล่างนี่จะเป็น แผงควบคุมไฟหน้าครับ และไฟท้ายนะครับ สามารถกด auto ไว้ได้เลยนะฮะจอ Infotainment ครับถูกดีไซน์ได้อย่างสวยงามมากโค้งกลมกลืนนะครับ พื้นที่จอจริงๆคือแค่นี้นะฮะ ถัดลงมาครับเป็นการควบคุมระบบแอร์ในรถนะครับ ที่เป็น hazard นะครับ จอแสดงผลนะครับของอุณหภูมิทั้งสองด้านนะครับ ไล่ฝ้าหน้า ไล่ฝ้าหลังแอร์ auto นะครับ เป็นการปรับอุณหภูมิขึ้นลงครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นทางเดินของลมแอร์ครับ ด้านนี้เป็นพัดลมฮะ เร่งพัดลมนะครับ ด้านนี้ก็เป็นการหมุนวนอากาศในรถนะฮะดู AC ครับ Max AC นะครับก็คือเปิด เวลาเราขึ้นรถตอนรถที่ตากแดดอยู่เราก็สามารถกด Max AC ก็จะ แอร์ก็จะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นะครับ มาถึงปุ่มด้านล่างครับเป็น 8 ปุ่มฮะ ซึ่งเราสามารถตั้งให้เป็น hotkey ของเราได้นะครับ ส่วนตัวนะครับเนี่ยฮะถ้าเราจับรูดไปเนี่ยนะฮะ รูดนิ้วไปเนี่ยฮะเขาก็จะเปลี่ยนไปให้เราตั้งนะครับ ได้ถึง 8 ฟังก์ชันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม volume ครับ volume เสียงนะฮะ แล้วก็เป็นการเลือกช่องนะครับ ถัดมาเป็นที่ใส่ของครับ สามารถกดอย่างนี้ฮะ ด้านในก็จะวางแก้วได้ 2 แก้วนะครับเสียบ USB นะครับ พร้อมกับซ็อกเก็ต 12 โวลต์ครับ ด้านในก็จะเป็นที่วางโทรศัพท์มือถือฮะ แต่สำหรับคันนี้จริงๆแล้วไม่มี wireless charging ครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปจะมีให้ครับ มาดูคันเกียร์ของรถคันนี้กันบ้างครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ มีปุ่มกดด้านข้างตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเลื่อนเกียร์นะครับเนี่ยฮะ สามารถเลื่อนเป็น D drive นะครับ หรือถอยหลังนะครับ และ D-Drive ก็สามารถเลือกเป็นแบบ Manual ได้อีกครับ ดันไปด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็น Manual บวกและลบนะครับ สามารถเล่นเกียร์ได้นะครับ ตบเข้ามาเป็นปกติครับ และตัวนี้เป็น P ก็คือ Park นั่นเองครับ ปุ่มแรกตรงนี้นะครับ เป็นปุ่ม Dynamic Traction Control ครับ ถ้าใครต้องการ Drift นะครับ ก็สามารถกดปุ่มนี้ออกได้นะครับ ก็คือต้องกดแช่ครับ หน้าปัดก็จะขึ้นมาที่จอนี้นะครับ นี่นะครับ DSC Deactivate แต่ถ้าแนะนำนะครับก็อย่ากดออกเลยนะครับ มีไว้ดีกว่านะครับ ถัดลงมาเป็นปุ่ม Parking Sensor นะครับ ถ้ามีไฟอยู่ก็แสดงว่าทำงานอยู่นะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้ Parking Sensor ทำงานนะครับ ก็กดแช่ครับ ไฟก็จะดับนะฮะ เราก็จะไม่ได้ยินเสียงครับ Parking Sensor นั่นเองครับ เช่นเดียวกับ Auto Start Stop เครื่องยนต์ครับ เวลารถติดนะครับ รถก็จะดับเครื่องให้เราอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราไม่ต้องการก็กดออกเหมือนได้เหมือนกันครับ ถัดมาเป็นปุ่ม Start Stop เครื่องยนต์นะฮะ ปกตินะครับ และถัดลงมาก็คือปุ่มโหมดการขับนั่นเองครับ มี 3 โหมดให้เลือกนะครับ นั่นคือ Eco Pro ครับ ก็คือประหยัดสุดนะครับ Comfort ขับไปแบบสบายๆครับ ชิลๆนะครับ และปุ่ม Sport ครับ ซึ่งก็รถก็จะกระฉับกระเฉงขึ้นมาให้เห็นได้อย่างชัดเจนครับ ถัดมาเป็นปุ่ม Auto Hold ครับ สามารถกดเวลาเราขับขึ้นเนินนะครับ รถก็จะโฮไว้ให้เราไม่ให้รถไหลนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าครับ เราสามารถ ดึงขึ้นมาครับ และกดเพื่อปลดเบรกมือไฟฟ้านั่นเองครับ มาถึง iDrive ครับ ก็ถูกพัฒนาไปไกลมากๆแล้วนะครับ เราสามารถควบคุมที่จอฮะ เมื่อหมุนมาเนี่ย ก็สามารถควบคุมที่จอได้เลยครับ
เบาะคู่หน้าปรับด้วยไฟฟ้านะครับที่ด้านข้างของที่นั่งนี่นะครับ
นะครับ สามารถ เลื่อนได้ครับ
และปุ่มนี้นะครับเป็นปุ่มปรับปีกเบาะครับให้สามารถกางหรือหุบได้ครับ
ที่เปิดฝากระโปรงนะครับอยู่ตรงนี้ครับ 2x คือ 2 ครั้งครับ ดึง 2 ครั้ง
เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบขนาด 2.0 ลิตร Twin Power Turbo ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าที่ 4,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตร ที่ 1,750 ถึง 2,500 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด Steptronic Transmission
มาดูเบาะหลังกันบ้างนะครับ ว่าจะนั่งสบายแค่ไหนนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยเพราะว่า knee room หรือ leg room เนี่ยเหลือตั้งคืบหนึ่งนะครับ นี่ขนาดผมนั่งนะเมื่อกี้นี้นะครับ เบาะหลังเป็นเบาะหลังแข็งนะครับ มีช่องแอร์ให้ 2 ช่องนะครับ พร้อมกับการปิดเปิดแอร์ตรงนี้ได้นะครับ การควบคุมทิศทางด้วยนะครับ มาถึงที่วางแขนครับ ก็มีที่วางแก้วน้ำอีก 2 ใบนะครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับ สามารถ เปิดออกได้เพื่อวางของ ยาวได้จากท้ายรถนั่นเองครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายนะจากท้ายรถนะครับ ส่วนแผงประตูนะครับก็เหมือนกับด้านหน้านะครับ Power Window แล้วก็มี Ambient Light นะครับ พร้อมกับที่วางขวดน้ำนะครับ และที่ใส่ของอีกเล็กน้อยนะครับ
เอาละครับและตอนนี้เราก็อยู่บนเจ้า BMW 320d เครื่องดีเซลเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ครับเป็นรถนำเข้าครับทั้งคันครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นรองลงมานะฮะจะเป็นเครื่องดีเซลเหมาะสำหรับการใช้งานครับมีความประหยัดแรงบิดที่สูงนะฮะสำหรับข้อด้อยนะครับของรุ่น 330i ที่เคยทดลองขับไปแล้วเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นรถแข่งครับช่วงล่างนี่จะแข็งมากๆเลยนะครับแม้จะปรับเป็นโหมด Comfort แล้วก็ตามนะฮะซึ่งผมก็มีความหวังว่ารถรุ่นนี้จะมีความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับกับรุ่น 330i ตอนนี้เราก็อยู่บนถนนนะครับที่มีความเรียบก็ถือว่าขับได้ดีฮะเมื่อเราสตาร์ทเครื่องขึ้นมาครับโหมดการขับเป็นค่า default คือ Comfort ครับซึ่งโหมดก็จะมีให้เลือก 3 โหมดครับโหมด Eco Pro นะฮะนี่คือโหมดที่ประหยัดที่สุดแล้วก็ถัดขึ้นมาเป็น Comfort ถัดมาก็เป็น Sport ครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาลองอัตราเร่งนะครับก่อนหนึ่งก็กดไปที่โหมด Sport นะครับ แล้วก็ไปเลย โอ้โห อัตราเร่งของเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรดีเซลครับ มาแบบ ใช้ได้ครับ นี่คือ แรงม้า 190 แรงม้าครับ มาพร้อมกับเกียร์ 8 สปีดของ BMW ครับ เรียกได้ว่า ขึ้นมาแบบ ใช้ได้เลยครับอัตราเร่งไป โห มีแบบปล่อยให้ ท้ายส่ายนิดๆนะฮะ นี่คือเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรดีเซลครับ 4 สูบฮะ 190 แรงม้า มากับแรงบิดมหาศาลครับ 400 นิวตันเมตรครับ โอ้โห พุ่งทะยานเลยนะครับ แต่ถ้าจะให้เทียบกับ 330i นะครับ เครื่องเบนซินเนี่ย ถึงแรงบิดจะเท่ากันครับ 400 นิวตันเมตร แต่คันนั้น แรงม้านี่เกือบ 250 แรงม้าครับ มากกว่าคันนี้พอสมควรเลยครับ ความเร้าใจก็แน่นอนครับ 330i เร้าใจกว่าแน่นอน แต่คันนี้ก็ผมถือว่าเพียงพอนะฮะ กับกำลัง 190 แรงม้าครับ ที่มีแรงบิดเหลือเฟือฮะ แรงม้าสูงสุด 190 เนี่ย อยู่ที่ 4,000 รอบต่อนาทีครับ กับ แรงบิดนะฮะ 1,700 ประมาณ 1,700 รอบถึง 2,500 รอบเท่านั้นนะครับ ถือว่ามาเร็วนะครับสำหรับการเร่งแซงครับหรือ kick down นะครับ เพื่อเร่งแซงเนี่ย ปื๊ด โอ้โหถือว่าเร็วครับ เนี่ยฮะถึง 120 ละเรียบร้อย เร็วมากครับ เพราะฉะนั้นการเร่งแซงนี่หายห่วงครับเวลาไปวิ่งต่างจังหวัดนะครับกำลังเหลือเฟือฮะ 400 นิวตันเมตรครับ แรงบิด เพราะฉะนั้นสามารถสั่งกำลังได้ทันทีครับ สำหรับวงเลี้ยวนะครับ ของคันนี้ก็ถือว่า กลางๆฮะ ไม่ได้แคบมากนะครับ แต่ก็คล่องตัวฮะคล่องตัวดี ในการขับเวลารถติดเนี่ย รถแบบ ค่อยๆเคลื่อนตัวอะไรเงี้ยเกียร์อาจจะมีความกระโชกโฮกฮากเล็กน้อยนะครับอาจจะไม่ได้นุ่มนวลนะครับ สำหรับทัศนวิสัยของรถคันนี้ครับ ก็ถือว่า โปร่งโล่งสบายมากๆครับ เห็นหมดนะฮะแต่ติอีกอย่างนะครับก็คือเจ้าเกียร์เวลาถอยหลังครับเนี่ยจะไม่มีระบบกล้องข้างหลังให้นะครับ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์เท่านั้นฮะซึ่งรถสมัยนี้มันจะมีกล้องอย่างน้อยนะครับกล้องด้านหลังนะครับถอยก็จะปลอดภัยมากกว่าครับนี่นะฮะระบบช่วงล่างของรถคันนี้นะครับถึงแม้จะ มีความเกาะนะครับระบบ handling นี่ BMW นี่เหนือชั้นอยู่แล้วนะครับแต่ด้วย ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นที่ยางหรือเปล่านะครับเพราะยางจะเป็นแบบ run flat ซึ่ง run flat นี่ก็ ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความกระด้างฮะถือว่า ไม่มีความนุ่มนวลครับเนี่ยฮะถ้า เจอถนนที่ขรุขระเนี่ยจะมีความกระด้างสำหรับเบาะนะครับนั่งสบายมากนะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ที่สามารถปรับบริเวณตัวนี้ได้นะครับเวลาเลี้ยวเนี่ยตัวจะไม่ไหลออกนอกเบาะ และอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือเจ้าตะแกรงด้านบนแดชบอร์ดตรงกลางเนี่ยนะ ที่จะมีลวดลายเนี่ย ถ้าแสงตอนช่วงกลางวันนะฮะที่ลงมาตรงๆเนี่ยมันจะสะท้อนขึ้นกระจกครับอาจจะบังทัศนวิสัยด้านหน้าได้นะครับ
หลังจากที่ผมได้ทดสอบเจ้า 320d รุ่นนำเข้าไปเรียบร้อยกันแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับทาง BMW Thailand ก็ได้ออกรุ่นประกอบในประเทศออกมาครับ เป็น 320d ประกอบในประเทศนะหรือเรียกว่า CKD นั่นเอง ซึ่งแน่นอนฮะประกอบในประเทศก็ย่อมมีราคาที่ต่ำกว่า และสามารถใส่ออปชันได้อย่างเต็มที่นะครับสำหรับจุดอ่อนของรุ่นที่แล้วนะครับก็คือรุ่นนำเข้าเนี่ยก็จะมีออปชันที่น้อยครับและราคาก็จะสูง เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าจุดแตกต่างระหว่างรุ่นนำเข้ากับรุ่นประกอบในประเทศจะมีกี่จุดนะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับ สิ่งที่แตกต่างจุดแรกนะครับก็คือแพ็กเกจการตกแต่งภายนอกภายในสำหรับรุ่นประกอบในประเทศเนี่ยจะเป็นรุ่น M Sport ครับซึ่ง M Sport ก็จะประกอบด้วยกันชนหน้าที่จะเป็น M Sport เลยนะครับจะมีลักษณะที่เป็น Sport แตกต่างจากรุ่นนำเข้าซึ่งเป็นรุ่น Sport ปกตินะครับเห็นได้ชัดเลยว่าดุดันมากขึ้นแน่นอนครับจุดที่2นะครับที่สำคัญนะครับนั่นคือไฟหน้า
M Sport นะครับสำหรับไฟหน้ารุ่นนำเข้านะครับจะเป็น LED แบบธรรมดาครับ แต่รุ่นนี้จะเป็น BMW LED with Cornering Light นะครับ นี่คือ Cornering Light ครับ เวลาเราเลี้ยวเนี่ย ไฟนี้จะส่องมาด้านข้างนะครับ รวมทั้ง LED นี่สามารถเลี้ยวตามพวงมาลัยได้ด้วยครับ สิ่งที่แตกต่างนะครับอย่างเห็นได้ชัดนะครับนั่นคือลายล้อแม็กครับ ซึ่งลายล้อแม็กอันนี้จะเป็นรุ่น M Sport ครับซึ่งจะเป็น two-tone นะฮะ ส่วนยางนะครับ ยางจะไซส์เท่าเดิมนะครับ ก็คือ 2254 R18 นะครับ ที่เห็นอยู่นี่จะเป็น Michelin Pilot Sport 4ZP นะครับ ซึ่งจะเป็นยางแบบ Run Flat เหมือนเดิมครับ ต้องแลกกับความกระด้างครับของยางรุ่นนี้ครับ ถัดมานะครับโลโก้ M ครับ อยู่ตรงนี้ครับ แฟนๆ นี่ชอบมากๆนะครับโลโก้ M เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น M Sport ด้านล่างครับจะเป็นสเกิร์ตฮะ สเกิร์ตก็จะแตกต่างครับจากรุ่นนำเข้านะครับรุ่นนำเข้าเป็นรุ่นสปอร์ตเฉยๆนะครับ ลายของสเกิร์ตก็จะเปลี่ยนไปครับล้อหลังครับเช่นเดียวกันนะฮะไซส์เท่าเดิมลายใหม่นะครับ ฝาเติมน้ำมันเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะฮะเป็นเครื่องดีเซลนะครับ ไฟท้ายต่างๆเหมือนเดิม จุดที่แตกต่างก็คือกันชนนั่นเองครับ กันชนท้ายนี่เปลี่ยนครับเป็นรุ่น M Sport ที่ดูดุดันมากขึ้นนะฮะถ้อยเสียเหมือนเดิมครับไซส์เท่าเดิมนะฮะ แต่ลายด้านล่างนี่เปลี่ยนนะครับออปชันที่เพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็คือระบบ Kick Sensor ซึ่งสามารถเตะเปิดได้เลยครับ ซึ่งรุ่นประกอบนอกเนี่ยไม่มีแต่รุ่นนี้มีมาให้ครับ เตะปิดได้ด้วยครับ เพิ่มความสะดวกสบายอย่างเห็นได้ชัดนะครับ รวมทั้งฮะกล้องด้านหลังครับอยู่ตรงนี้ครับมีกล้องมาให้ด้วยสำหรับรุ่นนำเข้าไม่มีให้นะครับ รุ่นนี้มีมาให้ครบนะครับ มาดูจุดแตกต่างภายในกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดก็คือเจ้าหน้าปัดฮะหน้าปัดจะเป็น Full Digital แล้วนะครับ เรียบร้อยนี่คือความ ไฮเทคนะครับของหน้าปัดรุ่นนี้นะครับ รวมทั้งระบบปฏิบัติการครับ iDrive นะฮะรุ่นเดิมจะเป็น iDrive 6 นะฮะสำหรับรุ่นนี้จะเป็น iDrive 7 เรียบร้อยแล้วครับสำหรับระบบปฏิบัติการอันใหม่ครับคือ iDrive 7 ครับ iDrive 7 ก็จะมีเลือกภาษาได้ครับ เราสามารถเลือกนะฮะเป็นภาษาไทยครับนะฮะนี่ ซึ่งรุ่นที่แล้วไม่มีครับ ใช้งานง่ายครับ มาดูเบาะหลังบ้างครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือตัวนี้ครับจะเป็น USB-C นั่นเองครับ เป็นการชาร์จได้ถึง 2 คนเลยนะครับ ก็สะดวกขึ้นเยอะครับ ของเดิมไม่มีครับ และอีกออปชันหนึ่งครับที่รถรุ่นนี้ประกอบในประเทศแถมมาให้นะครับนั่นคือคีย์การ์ดเหมือนกุญแจสำรองนั่นเองครับ แค่แตะเข้าไปที่ประตูคนขับเท่านั้นนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดได้นะครับ เปิดล็อกได้ แล้วก็สามารถมาสตาร์ทได้ สามารถวางการ์ดวางที่ wireless charging นะครับ รถก็สามารถสตาร์ทเครื่องได้ครับ เอาละครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่บนเจ้า 320D ฮะ เครื่องดีเซลครับ จะเป็นรุ่นประกอบในประเทศครับ รถรุ่นนี้ถือว่าออกมาทีหลังฮะ ก็จะทำราคาได้ดีกว่าครับ ประหยัดไป 400,000 กว่าบาทครับ แถมยังได้ออปชั่นเพิ่มขึ้นมากว่ารุ่นนำเข้าอีกเยอะเลยครับพวงมาลัยเป็นปรับแบบปกติเหมือนเดิมฮะแต่หน้าจอครับสวยงามเป็นดิจิตอลทั้งหมดแล้วนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนี้ก็ถือว่ามา กระฉับกระเฉงครับ เป็นเครื่อง 2,000 เทอร์โบ 190 แรงม้าครับ แรงบิดนี่ โอ้โห กดไปนี่พุ่งเลยครับ ถือว่าทำได้ดีครับ เหมือนกับรุ่นนำเข้าครับ ตาเร่งนี่หายห่วงครับ ขึ้นชื่อเลยนะฮะ 320D นี่มา นี่ครับ การวิ่งบนถนนที่มีความเรียบเนี่ยฮะหรือเป็นไฮเวย์เนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้เราปรับมาอยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับ ตอนนี้ครับกดไปเลย โอ้โห ทันใจมากๆนะครับ โอ้ย แต่สิ่งที่ขอตินะครับนั่นคือช่วงล่างรุ่นนี้ครับ ถูกเปลี่ยนมาเป็นช่วงล่าง M Sport ครับ ซึ่ง M Sport นี่จะมีความหนึบเหมาะสำหรับการซิ่งนั่นเองนะครับ แต่ก็ไม่เหมาะกับถนนที่ขรุขระฮะ ตัวนำเข้าเนี่ยเป็นช่วงล่างสปอร์ตเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ M Sport เพราะฉะนั้น ความกระด้างครับของรถรุ่นนี้ครับ จะมีมากผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะขับแล้วไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับ ความนุ่มนวลนะฮะนี่ก็จะมีข้อติอยู่เท่านี้ครับรุ่นนี้ก็แน่นอนครับมีกล้องหลังให้ครับทำให้การจอดนี่มีความสะดวกสบายมากขึ้นครับ
บทสรุปของ BMW 320d M Sport ประกอบในประเทศนี้นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆครับ ถ้าเทียบกับรุ่นนำเข้านะครับที่มีมาก่อนหน้านี้นะฮะซึ่งสามารถประหยัดเงินไปได้ถึง 400,000 กว่าบาทเลยนะครับรวมทั้งยังได้ออปชั่นเพิ่มอีกเพียบนะครับจากรุ่นนำเข้านะฮะสำหรับราคาของ BMW 320d M Sport รุ่นประกอบในประเทศอยู่ที่ราคา 2,549,000 บาทครับขอขอบคุณ BMW Thailand และ Millennium Auto ที่เอื้อเฟื้อรถสำหรับการทดสอบในครั้งนี้นะครับ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับนี้ผมต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ